Do you like Thai food? คุณชอบอาหารไทยไหม Yes, you do ใช่ไหมครับอ่า
มาดูคำถามจาก Twitter กันนะคะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมนะคะ mention ไปที่ at a j a r n a d a m นะคะ แล้วก็ถามว่า by the way how do we say ลุ้น ลุ้นในกรณีที่จะลุ้นให้ใครบางคน หรืออะไรบางอย่างเป็นไปอย่างที่ต้องการค่ะ
ลุ้นนะฮะ เดี๋ยวก่อนที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับลุ้นนะฮะ อยาก
ค่ะ
อ่าพูดถึงคำว่า by the way นะครับ by the way by the way ก็คือเหมือนกับว่าเราลืมบอกอะไรสักอย่างนะครับ
ค่ะ
สมมุติอดัมเจอซูชิงนะครับ
อืม
บนที่ไหนก็ได้บน บี ที เอส นะฮะ ทักซูชิง hey how are you I'm fine thank you and you sit down please อะไรเงี้ยตามธรรมชาติของเรานะฮะ
Thank you teacher.
<laughs> อ่า
<laughs>
<laughs> พอเราคุยไปคุยมานะครับ อดัมก็ต้องลงที่สถานีถัดไปนะครับ แล้วซูจิงจะนั่งต่อนะฮะ
อืม
อดัมก็บอกว่าอ๋ออย่าลืมนะครับ ติดค้างอดัมห้าร้อย บาทนะครับ
โอ
By the way อีกอย่างหนึ่งนะ
้
By the way you owe me five hundred baht please pay up
I don't owe you anything.
จ่ายมา
คือเหมือนนึกขึ้นมาได้ใช่ไหมคะอาจารย์อดัมกำลังจะลงแล้วปุ๊บนึกขึ้นมาได้โอ้ไม่น่านึกได้เลยนะ
<laughs> ใช่นึกขึ้นมาได้นะครับ ใช่ หรือเหมือนเอาอะไรเข้ามาในประเด็นที่ไม่ได้คุยตั้งแต่แรกนะครับ
น่าจะลืมๆไป
อีกอย่างหนึ่งนะ
อืม
อะไรเงี้ย by the way
By the way
by the way นะฮะ ดังนั้นเขาใช้ถูกนะครับ By the way Adam how do you use the word ลุ้นนะฮะ
ค่ะ
ใช้ได้เก่งมากนะครับ แต่ว่าคำว่าลุ้นนั้นนะฮะ ภาษาอังกฤษก็จะมีคำที่ใช้นะครับก็คือ
อืม
root นะฮะ
ค่ะ
จริงๆ root อาจจะแปลว่าอ่ารากก็ได้นะครับ
ราก
หรือถ้าสะกดว่า R O U T E ก็ออกเสียงว่า route
อือฮึ
หรือว่า route ที่แปลว่าเส้นทาง แต่ในที่นี้ก็คือ
ค่ะ
R O O T root ซึ่งบางทีจะได้ยินคนบ้านนอกนะครับ ออกเสียงว่า root นะฮะ root
เลิศเหรอคะมันแบบว่ามันเลิศมาก
root เลิศมาก root นะฮะ
<laughs> เลิศ
<laughs> ก็มีบ้างนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น root นะฮะ
root
แล้วถ้าเรา root for root for ก็คือลุ้นนะฮะ
ค่ะ
เช่น I'm rooting for the U S to make it to the semi-finals หรือ
อือฮึ semi
semi-finals semi semi ได้ทั้งคู่นะฮะ
ค่ะเลือกอะไรก็ได้
แล้วแต่
มันก็เหมือนคำว่า route กับ route คือเลือกอะไรก็ได้ ไม่มีใครผิดไม่มี คือทั้งสองอย่างถูกหมดเลย
ใช่ครับ แล้วแต่คนนะฮะ
ค่ะ
แล้วสู้จริงเลือกหรือยังครับ เอาคำไหนครับ
route แล้วก็
เออ
semi
โอเค
อา ฟังดูแบบว่าสลับซับซ้อน
ได้นะฮะ อ๋อ
คำว่า root ที่บอกนี่ก็คือเหมือนกับว่าเราหยั่งรากลึกลงไปเพื่อใครบางคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ นั่นแหละ เรา
อืม
ลุ้นให้เขาอะไรสักอย่าง I'm rooting for you
อืม ค่ะ
หรือ I'm cheering for you ก็ได้เชียร์คุณนะฮะ I'm cheering for you หรือถ้าสมมุติเป็นทีมฟุตบอลนะครับอ่าเอาง่ายๆนะครับ
ค่ะ
Liverpool แล้วก็ Man U Manchester United กำลังจะแข่งกันนะฮะ
อะฮะ
เราถามเพื่อนนะครับ
คุณอย่าบอกว่าคุณเชียร์ทีมไหนนะเดี๋ยวเกิด
คุณ
drama ขึ้นมา
สมมุตินะฮะ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ
<laughs>
I'm rooting for Liverpool หรือ I'm Rooting for Manchester United นะฮะอย่าลืมนะครับ
โอเค โอเค play it safe
Liverpool มีตัว V ด้วยนะครับ จริงๆ
ค่ะ
เพิ่งจะนึกได้นะครับว่า liver แปลว่าตับนะฮะ
ว่า
pool แปลว่าสระว่ายน้ำนะครับ Liverpool
เป็นสระว่ายน้ำที่เต็มไปด้วยตับ
ถูกต้องนะฮะ Liverpool Oh my goodness เขาน่าจะมีตับในสระว่ายน้ำของเขาที่นั่นใช่ไหม
ทำไมอะคะ ไม่รู้ค่ะ แต่ว่ารู้ว่ารู้ว่านอกเรื่องแล้วนะคะ
โอเคมุกฝืดอีกแล้วนะขอโทษนะฮะขอโทษนะฮะ ลุ้นนะลุ้น
<laughs> ลุ้น
I'm rooting for Liverpool
หรือว่า I'm cheering for เมื่อกี้อืม
or I'm cheering for ก็ได้นะครับ หรือถ้าสมมติลุ้นถูกหวยนะฮะ
ค่ะ เออเพราะมันจะมีหลายลุ้นค่ะ
อ่า เอ่อเราไม่ได้ลุ้นแบบอ่า cheering for เราไม่ไม่ได้เชียร์ตัวเองอย่างนี้
อือฮึ
หรือว่า root for ตัวเองนะฮะ
ค่ะ
เราจะใช้คำว่า I'm really hoping ก็คือหวังแบบมาก ๆ นะฮะ
ค่ะ
I'm really hoping to win the lottery หรือ I'm really hoping to win the jackpot
อืม ค่ะ
jackpot นะฮะ the jackpot yeah หรือจะมีอันเนี้ยเคยเห็นไหม
แจ็กพอต แบบว่าถ้าเป็นเหมือนบางทีเนี่ยเวลาทำแบบนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ
นี่ครับ
จะหมายถึงว่าสิ่งที่เราพูดไปไม่ใช่เรื่องจริง
อ๋อ ได้ถ้าเอาเอาไว้ข้างหลังนะครับอันนี้คือแบบโกหกนะฮะ
ได้ไหมคะ อ่า
เราก็พูดแล้วถ้า
อดัมหล่อ อดัมใจดี
อดัมหล่ออดัมใจดี
โอ้
<laughs> You're the best co-host ever.
ใจร้ายนะครับร้ายกาจนะครับ อย่ามา อย่ามาฮะ Oh you're you're so cool you're so cool นี่นี่
You're so handsome.
โอ้ <laughs> แต่ว่าถ้าอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เราบอกว่า I'm keeping my fingers crossed นะฮะ
อือฮึ
เอานิ้วมาไขว้กันนะฮะ
ซึ่งหมายความว่า
หมายความว่าคือหวังว่าหรือว่าลุ้นนั่นแหละฮะ
อืม
หรือว่าเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าอันนี้ทำให้เราโชคดีนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ทำให้เรา lucky this makes us lucky นะฮะ
อืม
เป็นความเชื่อในเรื่องของโชคลางนะครับ
ใช้ในรูปประโยคยังไงคะอาจารย์อดัม
uh, I'm keeping my fingers crossed หรือ
For
I'm crossing my fingers หรือ I'm fe- keeping my fingers crossed for ก็ได้นะครับ for
อื ม
Su Ching to uh, win the lottery
โอ้ thank you
อ่าโอเคเห็นไหม
อดัมเป็นคนที่นิสัยดีมาก ๆ เลยนะคะ
อ๋อเหรอคะโอ้
ค่ะ
นิ้วไม่ไขว้กันนะฮะ แสดงว่าจริงใจนะ she's very sincere โอเค
<laughs> ลืม ลืม พลาดแล้วนะคะ <laughs> คุณผู้ชมคะนั่นก็คือวิธีการที่จะพูดคำว่าลุ้นนะคะ ทั้งลุ้นที่ในแง่ของการลุ้นให้ทีม ลุ้นให้อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็การลุ้นแบบลุ้นถูกหวยถูกลอตเตอรี่ แล้วก็การที่ทำแบบนี้หมายความว่าอะไรด้วยค่ะ
อ่าเราพูดครับ v one v one ดังนั้นเวลาอดัมพูดว่าชัดเวอร์นะก็คือการพูดคำว่าเวอร์อดัมไม่ได้ใช้คำนี้ขึ้นมาลอยๆ อย่างที่บอกนะครับ มีที่มาที่ไปนะครับเมื่อประมาณสัก ห้า ปีก่อนเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษที่มหาลัยแม่โจ้ที่เชียงใหม่นะครับ สมัยนั้นก็ยังไม่แต่งงานนะครับ ค่อนข้างสนใจกับเรื่องการฟิตหุ่นนะครับ ทุกวันนี้ก็พอได้นะฮะอาจจะแบบอ้วนนิดหนึ่งนะฮะตามอายุนะฮะอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ดนะฮะตอนนี้ อ่าสามสิบนะฮะอันนี้พูดจริงนะฮะสามสิบนะฮะอ่า